เลเวอร์ใจอ่อนออนสตินเผยลิเวอร์พูลเพิ่มค่าตัว 5,000 ล้านบาทคว้าเวียส เดวิดออนสตินนักข่าวคนดังเผยว่าลิเวอร์พูลเพิ่มตัวเลขให้กับเลเวอร์คูเซ่นพิจารณาจากเดิม 130 ล้านยูโรเป็น 134 ล้านยูโรเพื่อหวังให้ปล่อยฟลอเรียนเวียสย้ายมาสวมเครื่องแบบหงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษ 20 สมัยตัดสินใจเพิ่มข้อเสนอ 134 ล้านยูโรหรือประมาณ 5,226 ล้านบาทให้กับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพิจารณาในการปล่อยตัวฟลอเรียนเวียสให้ย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทัพหงแดงเคยโดนห้างขายยาตอกกลับมาแล้วหลังจากพวกเขายื่นข้อเสนอจำนวน 130 ล้านยูโรหรือประมาณ 4,810 ล้านบาทอย่างไรก็ตามการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินการต่อไปในเชิงบวกและคาดว่าทุกอย่างน่าจะใกล้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วโดยเหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นล่าสุดเดวิดออนสตินนักข่าวคนดังจาก The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำรายงานว่าทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจเพิ่มข้อเสนอให้กับเลเวอร์คูเซ่นจากเดิม 130 ล้านยูโรเป็น 134 ล้านยูโรรวม add-on โดยตัวเลขดังกล่าวแบ่งเป็นการจ่ายค่าตัวนักเตะ 118.7 ล้านยูโรหรือประมาณ 4,629.3 ล้านบาทและ add-on อีก 15.3 ล้านยูโรหรือประมาณ 596.7 ล้านบาท